สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้วกับกิ่งฟ้าสตาร์จ้า วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันค่ะ แกะกล่องนะคะวันนี้ อู้ กระทะ กระทะมินิมอลน่ารักมากเลยจ้า กระทะได้มาวันนี้นะคะ เป็นกระทะมินิมอลไซส์ยี่สิบสี่นะ แต่เราจะมาแกะกันเลย ว้าว เราก็จะลองทอดไข่เจียวดูนะคะ ว่าจะติดกระทะไหม โอ้ เราก็จะมาลองกระทะกันดูนะ เราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่น้ำมันนิดเดียวเขาบอก โอ้ my god เฮ้ย เป็นคนที่ทอดไข่ไม่สวยจริงๆเลย แต่ว่าเขาไม่ค่อยติดกระทะนะทุกคน ที่อาจจะเป็นคราบนี่ก็แบบอาจจะแบบน้ำมันน้อยหรือว่าอะไรสักอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นที่ทัพพีกิ่งฟ้า โอ้ my god ใช้ได้เลย เลิศอ่ะ สองร้อยเก้าสิบบาท วันนี้เราก็จะมีเมนูเพิ่มด้วยนะ เป็นก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะทุกคน ไข่ อร่อย
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานน็อตรอบบ้าน ปลูกไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ปูหญ้าเทียมรอบบ้าน ไม่ต้องเสียเวลาดูแลรดน้ำก็เขียวแบบนี้ทั้งปีค่ะ บ้านหลังนี้ตกแต่งด้วยโทนสีฟ้า ดูร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ นี้ตั้งอยู่ในโซนสันทราย ใกล้ตลาดมีโชคพลาซ่าเพียง ห้า นาที มีสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ ขนาดที่ดิน
อาร์ โอ วี กำลังอัปเดตนะคะ น่าจะรีแรงแล้วอะ เมื่อคืนเล่นแบบมันมาก ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดตู้เย็นกันดีกว่าเนาะ คือแบบรกมาก อันนี้ชั้นบน เดี๋ยวมาดูชั้นล่าง ชั้นล่างของก็เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ให้หมดเลยนะคะวันนี้ ปลาทู ด้านล่างก็จะมีพวกแบบน้ำพริก ด้านล่างก็จะโล่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะเอาพวกชั้นอะไรไปล้างให้สะอาดเลย แล้วเราก็จะมาเช็ดด้านในพวกขอบตู้เย็นที่มันเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเช็ดออกให้หมดเลย
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여.
ใส่ชั้นประกอบเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเรียงของให้เป็นระเบียบกันเยอะกว่านี้เลย ทุกคน จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ทุกคนวันนี้ก็พามาดูกระทะมินิมอลใหม่นะคะ แล้วก็พาทุกคนมากินข้าวเบาๆเนาะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังหายป่วยแล้ว เอาไว้เจอกันคลิป vlog นอกบ้านบ้างดีกว่าเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ